ทุกท่านเคยสงสัยหรือไม่ ว่าลิ้นจี่ไม่ได้เป็นเพียงผลไม้ตามฤดูกาลเท่านั้น หากแต่เป็นวิถีชีวิตของผู้คนในชุมชน ที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตที่มีความสัมพันธ์กับความเชื่อดั้งเดิมของผู้คนในท้องถิ่น และรายการในตอนนี้จะพาทุกท่านเดินทางไปที่ตำบลบ้านศรีถ้อย อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา ชุมชนศรีถ้อย นิยมปลูกลิ้นจี่เป็นพืชหลักสร้างรายได้แก่ชุมชน ตั้งแต่ปี 2513 ซึ่งความโดดเด่นของลิ้นจี่ที่นี่มีรสชาติหวานกรอบ โดยสายพันธุ์ที่นิยมปลูกได้แก่ พันธุ์ฮงอวย โอเฮียะ และอีดอ และได้นำลิ้นจี่มาแปรรูปอย่างหลากหลาย ลิ้นจี่จึงได้กลายเป็นอัตลักษณ์ที่โดดเด่นประจำชุมชนศรีถ้อยมาอย่างยาวนาน เรื่องราวของชุมชนศรีถ้อยนั้น มีตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย เช่น ตำนานหลวงพ่อคำแดง ชาวบ้านเชื่อว่าหลวงพ่อคำแดงเป็นที่พึ่งทางใจมายาวนานกว่า 100 ปี โดยในทุกปี ชาวบ้านจะทำการบวงสรวงขอพรให้ตนเองปลอดภัยจากอุบัติเหตุ และขอพรในการสอบแต่งตั้งต่างๆ นอกจากนี้ ชาวบ้านยังมีความเชื่อนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ เช่น พระเจ้าทองสำริด ที่ชาวบ้านมีความเชื่อในเรื่องของการขอฝนให้ตกต้องตามฤดูกาล ความน่าสนใจของชุมชนแห่งนี้ ยังเต็มไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวที่พลาดไม่ได้อีกหลากหลายแห่ง ไม่ว่าจะเป็นบ้านผาแดง บ้านปางปูเลาะ ที่ทุกท่านจะได้เห็นวิถีชีวิตของชาวไทยภูเขา เช่น ชนเผ่าเย้า ชนเผ่าลีซอ บรรยากาศที่นี่โอบล้อมด้วยสวนกาแฟอาราบิก้า มีจุดชมวิวดอยสูง อากาศบริสุทธิ์ อีกทั้งยังมีที่พักโฮมสเตย์และกิจกรรมสำหรับนักท่องเที่ยว และสัมผัสกับบรรยากาศทะเลหมอกแสนตื่นตาตื่นใจในช่วงฤดูหนาวมาเยือน และหากใครอยากจะพักผ่อนทางใจ สถานที่แนะนำเช่น วัดฝายหิน วัดศรีชุม ไว้ให้ทุกท่านได้ไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จึงได้ทั้งการพักผ่อนหย่อนใจกับสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และเรียนรู้วิถีชีวิต ความเชื่อจากชุมชนแห่งนี้ ปัจจุบันได้มีทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยพะเยา นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ธัญพัฒน์มุ่งพัฒนาสุนทร หัวหน้าโครงการ และผู้ช่วยศาสตราจารย์พัฒนาเอกประเสริฐนักวิจัยร่วม ได้เข้ามาช่วยพัฒนาชุมชนภายใต้โครงการ ผูกเรื่องเล่า สร้างเรื่องราว อัตลักษณ์ชุมชน ตำบลบ้านสีถ้อย อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา ซึ่งเป็นโครงการที่เข้ามาให้ความรู้กับชาวบ้าน เรื่องการนำอัตลักษณ์ของชุมชนออกมาเล่าเป็นกลอนได้ ชุมชนสีถ้อย นับว่าเป็นชุมชนที่มีความน่าสนใจ น่าค้นหา มีอัตลักษณ์ที่โดดเด่น ตำนานที่หลากหลาย สถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ทั้งธรรมชาติที่อุดมด้วยทรัพยากรที่สมบูรณ์ และสถานที่ท่องเที่ยวทางใจ ทุกท่านที่เดินทางมาเยือนที่นี่ จะจดจำจารึกไว้ในใจว่า จะต้องกลับมาเยือนชุมชนแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งให้ได้